สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพจ IMANE Thailand และ Channel YouTube IMANE Thailand นะครับพาคุณผู้ชมมาที่ยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับในการแข่งขัน IMANE Thailand Futsal University League สองพันยี่สิบสอง คู่สุดท้ายของวันนี้ในกลุ่ม A นะครับคู่บิ๊กแมตช์ครับระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับจะพบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเกมเริ่มครับ บอลอยู่ที่ นาดิฟชัยภักดีครับนาดิฟส่องเลยครับยังติดบล็อกนครสวรรค์นะครับที่มีมากกว่านะครับ โดนบีบแล้วครับตรงนี้สิริชัยเจือจานโอ้ครึ่งสวยเลยครับล็อกหนึ่งทีแล้วยิงหายเลยครับเรียบร้อยครับมาแล้วครับประตูที่ต้องการครับตัวเล็กโมจิออกนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหสุดยอดครับคนนี้โกอาร์มสิริชัยเจือจานครับโอ้จังหวะนิ่งมากเลยครับ สิริชัย
ศิริชัย เจือจาน
ดูครับ ดูความนิ่งครับ ครึ่งดอกนี้ วีรพัฒน์นี่หลงเหลี่ยมเลยครับ แล้วยังไม่รีบยิงครับโลกโยกหลอกอีกหนึ่งทีครับ โอ้สุดๆครับ แล้วแปะง่ายๆเข้าไปเลยครับ นามสกุลคล้ายเจ้าอามสิริชัยนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นพี่เป็นพี่สาวใช่ไหมฮะ เอายัดมาลูกนี้โอ้โหไปเมื่อกันครับผู้เล่นของนครสวรรค์ครับ โอ้ ยืนห่างครับแล้วหนึ่งหนึ่งเลยครับดูครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบ
ไหลมามันไม่มีตัวประกบครับ โอ้ยิงทะลุไปเลยครับง่ายๆเลยครับลูกนี้
จิราทิพย์ ปูนพานิช
ตาทิพย์กระชากมาแล้วปาดไปเสาสองแปลูกนี้โอ้โห สิริชัยเจือจานครับโอกาสทองครับโอ้โห นัชชา ป้ายมาให้ครับ บอลมันเด้งครับจังหวะแปร อือ ช้อนใต้บอลอย่างเหลือเชื่อครับ ครับโอ้โห เหลือเชื่อเลยครับ งัดมายิงเอ้าเรียบร้อยเลยครับวินาทีบาปโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโอ้สุดมาเลยครับคุณผู้ชมครับวินาทีสุดท้ายครับสนครสวรรค์เข้ารอบต่อไปครับโอ้โห สุดจัดเลยครับโอ้เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อจริงๆครับวินาทีเดียวครับวินาทีสุดท้ายครับ โอ้โห โอ้โหต้องมาเคลียร์แล้วครับว่าออจะดังก่อนหรือยังไงครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย วิเดียววิสุดท้ายผู้ตัดสินจะให้ยังไงครับ ให้เป็นประตูครับโอ้โหนครสวรรค์ทำได้แล้วจบเกมเลยครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับเฉือนเอาชนะพระนครเหนือสองหนึ่ง
หมดเวลาการแข่งขัน
เป็นแชมป์กลุ่ม เอ ครับแล้วเป็นที่หนึ่งของสายเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปครับ
ทีม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
โอ้โหสุดจัดเลยสุดมันครับนี่ครับรายการ IMANE จัดเดือดทุกคู่ดราม่ากันทุกวินาทีครับ
เอาชนะทีม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ด้วยสกอร์
โอ้ผมเชื่อว่าผู้ชมทางบ้านแฟนคลับของนครสวรรค์นี้ส่งเสียงกรี๊ดกันแล้วครับ
สองประตูต่อหนึ่ง
โอ้โห โอ้ผมพากไปผมยังเหลือเชื่อเลยครับช็อตนี้ครับ